สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอน มื้อนี้นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้อง แม่เต้ยติดประชุมเดี๋ยวอยู่รพสตเนาะท่านนายอำเภอเพิ่นออกมาเยี่ยมเยียนอสมล่ะพี่น้อง เพิ่นย้ายมาอยู่ใหม่เนาะแม่เต้ยก็เลยบ่ได้ไปหาคลิปลงคลิป เอางานฝีมือแม่เต้ยมาโชว์ให้เบิ่ง เวลาว่างๆตื่นแต่เช้าๆแม่เต้ยก็ได้มาสานกระติบข้าวเนาะ สานกระติบข้าวค่ะพี่น้องกระติบข้าวค่ะ งานฝีมือมาโชว์ให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยเลยพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปใหญ่เนาะในมื้อนี้ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อน มื้ออื่นก็พบพ้อกันใหม่พี่น้อง มื้ออื่นก็สิสรรหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ มื้ออื่นเนาะพบพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ